กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC แฟนคลับทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ ครับมาพบมาเจอกันครับเสาร์นี้เป็นเสาร์ของวันที่ 11 นะครับ 11 พฤษภาคมครับ 2567 นะครับ มา ท่ามกลางบรรยากาศยามเช้าครับแอดวิไลยังอยู่บ้านสวนอยู่นะครับ เสาร์นี้นะครับ ตอนนี้ฝนปล่อยๆกันนะครับ ตอนนี้เมื่อคืนนี้ก็ตกมาพอสมควรนะครับ ตอนทางแอดวิไลครับไปทำพิธีรวมพิธีครับ สวดอภิธรรมนะครับ ของ สรีระสังขารของปู่เมื่อคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายนะครับมื้อนี้ วันที่ 11 ก็จะมีการฌาปนกิจ นะครับสรีระสังขารของหลวงปู่นะครับที่ทางแอดวิไลได้บอกในคลิปไปนะครับ เมื่อคืนนี้เป็นสวดอภิธรรมคืนที่ 3 คืนสุดท้ายนะครับ มื้อนี้วันที่ 11 ตามกำหนดการก็คือ นะครับจะทำการฌาปนกิจ สรีระสังขารของหลวงปู่ นะครับ ที่ได้มรณภาพไปที่ทางแอดวิไลได้บอกไปแล้ว เนื่องจากเกิดโรควูบนะครับกระทันหัน ครับสำหรับเช้านี้นะครับมีตัวเลขแนวทางครับมาฝากมาตอนนะครับแต่เช้าเพราะว่าทางแอดวิไลจะไปร่วมงานไปซอยงานนะครับเมื่อคืนนี้ กะฝนตกมานะครับก็เฮ็ดให้สถานที่เปียกแฉะนะครับ ก็พอดีสวดอภิธรรมแล้วฝนมาเมื่อคืนนี้นะครับแต่ว่าบ่มีลมนะครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีไปนะครับมีแต่ลม ขออภัยมีแต่ฝนนะครับ ถ้ามีลมนี่ก็บ่รู้ว่าเต็นท์โต๊ะเตียงจะไปแบบใดนะครับเมื่อคืนนี้ตกสวยงามดีนะครับมีแต่ฝน ครับเช้านี้มีตัวเลขแนวทางครับของปู่เขมรครับมาฝากมาตอนกันนะครับ ปู่เขมรแนวทางเป็น เลขตารางเงินล้านนะครับ เพิ่นได้ส่งมาให้นะครับ แล้วก็ส่งสติเก่ามาให้เบิ่งอยู่นะครับงวดที่แล้วนะครับ แตกทั้งบนทั้งล่างนะครับ1617นะครับเป็นเลขตาราง เงินล้านนะครับของปู่เขมร ทางแอดวิไลก่อนจะไปร่วมการร่วมงานนะครับมื้อนี้ไปซอยการซอยงาน ก็คือสิเบิดมือเลยครับมื้อนี้ทั้งวันเลยนะครับจะได้ไปร่วมงานนะครับเอาแนวทางตัวเลขมาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่ตาเศร้ากันก่อนจะไปนะครับทำภารกิจนะครับ เอาครับขอกราบขอบคุญขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับขอกราบขอบคุญขอบคุณที่คอยเป็นกำลังแรงใจให้ทางแอดวิไลนะครับหาคลิปตัวเลขแนวทางมาฝากมาตอนกัน เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเฮาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทาง นะครับนำกันนะครับตอนนี้ฝนลิ่นๆไปปล่อยอยู่เด้อ FC ตอนนี้นะครับแอดวิไลยังอยู่บ้านสวนกันอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ยางบ่ได้กรีดครับ FC เมื่อคืนนี้นะครับเนื่องจากฝนตกตามปกติจะเป็นคืนที่2นะครับ บ่ได้กรีดเนื่องจากฝนตกนะครับ ตอนนี้ยังอยู่บ้านสวนกันอยู่ ครับมาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ แนวทางของปู่เขมรนะครับ ประจำงวดวันที่ 16 พฤษภาคมครับ 2567 นะครับ ปู่ได้ส่งมาให้อยู่นะครับงวดก่อนนะครับได้เบิ่งได้ส่งมาให้แอดวิไลเบิ่งอยู่เลขในตารางนะครับ เข่า1617นะครับ ครับมาเบิ่งเลขติดกันก่อนนะครับแนวทางของปู่เขมรนี่จะเป็นบนล่างเด้อครับ FC เป็นบนล่างนะครับมาเบิ่งเลขติดกัน เลขติดงวดนี้นะครับได้ ไปที่ 7 5คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นเขียนตามเลยนะครับ7 5 4อันนี้คือเลขติดนะครับนี่คือเลขติด เอามาเบิ่งเลขวิ่งกันนะครับ วิ่ง เลขวิ่งนะครับ วิ่ง7เม็ดเดียว วิ่ง7เม็ดเดียวนะครับสำหรับเลขวิ่งนะครับ ตัวเลขแนวทางคือที่ชัดเจนกันอยู่นะครับ วิ่ง7เม็ดเดียว นะครับวิ่ง7เม็ดเดียว ครับเลขในตารางนะครับมาเบิ่งเลขในตารางกัน เลขในตาราง นี่เป็นเลขในตารางเด้อครับ FC เดี๋ยวทางแอดวิไลจะ ขีดช่องให้ก่อน นะครับ จับตาดูนี่ครับตัวสำคัญ เลขในตารางนะครับ มาเบิ่งกัน เลขในตารางมี อยู่จุดนี้นะครับ มี4ครับ4 7 5 2 7 1เฮาเบิ่งทั้งสองฝั่งนะครับ FC นี่ครับเลขในตาราง ก็คือสิชัดเจนอยู่นะครับ ตัวเลขแนวทางนะครับเดี๋ยวขยายมุมกล้องอีกนิดนึง อย่าง FC คุณพ่อคุณแม่บ่เห็นตัวเลขแนวทางกันนะครับ เบิ่งสคริปต์ให้ดีนะครับ เบิ่งสคริปต์ให้ดี เลขติด754เลขวิ่งไปที่7เม็ดเดียวจับคู่นะครับมาเบิ่งสุดจับคู่นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ จับคู่มี75 74 72ครับ15 52 54 นี่คือชุดจับคู่นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลย <coughs> ขออภัยนะครับ <coughs> เห็นกันขั้นข้อ มีตัวกันนะครับตัวกัน ตัวกันคือ 24 14 ครับ นี่คือตัวกัน <coughs> อ้าวขออภัย <coughs> นี่อาการขั้นข้อนิดหน่อยนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันเลยนะครับ มักชอบนะครับ เป็นตัวเลขแนวทางนะครับของปู่เขมรเด้อครับ ของปู่เขมรครับ งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคมครับ 2567 นะครับแนวทางเป็นบนล่างนะครับFC คุณพ่อคุณแม่เบิ้งสคริปต์ให้ดี แนวทางเป็นบนล่างนะครับเลขติดนะครับ เน้นไปที่ 7 FC เบิ้งสคริปต์ให้ดี เลขวิ่งฟัน 7 เม็ดเดียวเลขในตารางก็คือ 7 นี่แหละครับ ตัวเป็นตัวเด่นครับกสิประมาณนี้นะครับ ตัวเลขแนวทางของปู่เขมรครับ เอามาฝากมาตอนกันนะครับทางแอดวิไลก็พยายามเสาะหาจากสำนักต่างๆนะครับ ตัวเลขแนวทางนะครับ ที่ว่าเด็ดว่าดัง เอามาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่กันครับเลขในตารางครับเฮาเบิ่งให้ดี เลขตารางเงินล้านงวดที่แล้วนะครับ แตก 1617 ทั้งบนทั้งล่างนะครับงวดนี้นะครับได้มานะครับ จับคู่ได้ 75 74 72 15 52 54 นะครับ แล้วก็มีตัวกันครับ 24 กับ 14อ้าว FC คุณพ่อคุณแม่มักชอบนะครับ พิจารณาครับฝากตอนกันแคปหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวเลขแนวทางทางแอดวิไลกะทวนตัวเลขให้ฟังเป็นที่เรียบร้อยนะครับเช้านี้เอามาฝากกันแต่เช้าเพราะว่าทางแอดวิไลจะไปร่วมงานฌาปนกิจศพหลวงปู่ที่มรณภาพนะครับ อยู่สำนักสงฆ์นะครับเมื่อคืนนี้ก็สวดอภิธรรมเป็นคืนสุดท้ายไปแล้วมื้อนี้ก็จะมีการทำการฌาปนกิจสรีระสังขารของหลวงปู่นะครับ ก็คือจะเป็นการเสร็จพิธีนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายสวดอภิธรรมครบ 3 คืนนะครับอาจากลากันไปเช้านี้ครับกับตัวเลขแนวทางครับของปู่เขมรให้ FC ทางช่องโศกๆมันๆลำรวย เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ